มีหลายๆคนถามมานะครับว่า 1 วันในเกม Luna Origin เนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้าง อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะครับ รวมไปถึงแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ต่อวันนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เตรียมตัวก่อนที่เซิร์ฟเวอร์ไทยจะเข้ามาเปิดนะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ไม่พลาดทุกกิจกรรมนะครับ ตัวละครจะได้ตามทันเพื่อนไม่ตกรถนั่นเองนะ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม Easy Card ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook Easy Card Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ Easy Card สะดวกปลอดภัย 100% อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเกมมือถือสมัยนี้นะครับมันอยากให้เราอยู่กับเกมทำกิจกรรมในเกมหลายๆอย่างต่อวันนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่า 1 วันใน Luna Origin เนี่ยมีคอนเทนต์อะไรที่เป็นคอนเทนต์ Daily Reset รายวันบ้างนะครับแล้วอะไรเราควรจะทำบ้าง เริ่มต้นอันแรกเลยครับก็คือ Daily Mission นะครับให้เราเข้ามาที่เมนูแล้วเข้ามากดที่ Daily Mission นะครับใน Daily Mission เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมให้เราทำในแต่ละวันนะครับซึ่งมันจะรีเซ็ตรายวัน ก็มีจำพวกฆ่ามอนฆ่ามอนในไอเทม Dungeon Monster ฆ่า Field Boss Monster อะไรพวกเนี้ยนะครับเรามาดูของรางวัลที่ได้นะของรางวัลที่ได้ก็คือไอ้เม็ดกลมๆนี้กับตัวเงินที่เป็นเงินโกในเกมใช่ไหมเราลองกดรับดูนะครับเห็นไหมมันก็จะมีไอ้เม็ดเม็ดนี้แล้วก็เงินโกในเกมไอ้ Daily Mission ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะผมกดรับไปแล้วรอบนึงนะครับจากค่า monster 3,000 ตัวก็เพิ่มเป็น 5,000 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆนะทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าไอ้เม็ดเม็ดนี้เอาไว้ใช้ทำอะไร อันนี้มันเอาไว้ใช้ในคอนเทนต์กิลนะครับถ้าเข้ามาในเมนูกิลเนี่ยมันจะมี guild shop นะครับใน guild shop ก็จะมีของให้ซื้อเยอะแยะมากมายเห็นไหมมันก็จะมีตั้งแต่ยา stamina มีใบสุ่มกาชา แต่ว่ามันก็จำกัดการซื้อต่อสัปดาห์หรือว่าต่อวันแล้วแต่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาเนี่ยมันจะจำกัดยังไงนะไอ้ไข่มุกที่เราได้มาเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์อินโดเขาเรียกว่า Starlight นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเวลาเซิร์ฟไทยเอามาเปิดเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับรวมไปถึงของที่ซื้อได้ใน guild shop เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเดิมและราคาเดิมหรือเปล่ายังไงเพื่อนๆก็รอเช็คอีกทีตอนเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดนะครับแต่ไม่ว่ามันจะใช้ชื่ออะไรนะครับก็ไม่ควรพลาดทำ Daily Mission นะเพื่อจะหาเจ้าไข่มุก Starlight เนี่ยมาซื้อของใน guild shop นั่นเอง เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่อง quest ในเกมนี้ก็จะมี quest หลักแล้วก็ quest รองนะครับ quest หลักก็จะเป็นสีส้ม quest รองก็จะเป็นสีฟ้านะวิธีก็คือเราเก็บ quest หลักไปเรื่อยๆก็ได้นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราเก็บ quest หลักไม่ไหวแปลว่าตัวละครเรายังเลเวลน้อยเกินไปหรือไม่ก็ของสวมใส่ของเราเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับมีวิธีก็คือให้เราเริ่มไปเก็บ quest รองนะ quest รองเนี่ยมันก็จะสามารถเก็บได้ทุกเมืองทุก map นะครับให้เรามากดรับได้เลยนะมันก็จะได้ EXP กับได้เงินในเกมนะครับหรือไม่เราก็ต้องไปหาของสวมใส่ในระดับที่ดีขึ้นนะครับซึ่งมันก็สามารถหาได้จาก monster ทั่วไปหรือว่าใน dungeon ก็มีนะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องเช็คอิน เราสามารถกดเช็คอินได้ที่เมนู Attendance มุมล่างซ้ายที่เป็นรูปปฏิทินนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีแบบ login 7 วัน login 14 วันอะไรให้เราเลือกกดรับนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาเนี่ยมันจะมีอะไรมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ไหมยังไงก็รอติดตามดูนะครับเรื่องต่อไประบบ dungeon dungeon ในเกมนี้นะครับเข้าได้ที่เมนูมุมบนขวานะครับที่เป็นรูปโล่แล้วก็ดาบไขว้นะ เดี๋ยวเราลองพาไปดูทีละอันนะครับ เริ่มจาก Endless Tower หรือว่าหอคอยร้อยชั้นนะครับ Endless Tower เนี่ยเป็นการเล่นแบบเดี่ยวนะครับไม่ใช่ปาร์ตี้นะ แล้วก็ทุกๆ 10 ชั้นเนี่ยจะมีบอสปรากฏขึ้นมานะครับถ้าเรา fail ที่ชั้นไหนนะครับเราก็จะเริ่มใหม่ที่ชั้นนั้นนะเวลาเข้าไปอีกที ตัว record ที่บันทึกชั้นของเราเนี่ยจะถูก reset ทุกๆอาทิตย์นะครับชั้นสูงสุดที่เราผ่านก็จะอัปเดตแล้วก็โชว์ที่หน้า dungeon ที่เราเข้ามานี่นะครับในนี้ก็จะ drop หลายอย่างมากมายนะครับทั้งเพชร summon stone mount summon stone gold แล้วก็ potion ต่างๆ นานานะ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ reward นะครับ อย่างที่เห็นนะครับทุก 10 ชั้นมันจะมีบอสปรากฏนะครับ เพราะฉะนั้นทุก 10 ชั้นก็จะมีของดีให้เรานะ จริงๆ dungeon 100ชั้นเนี่ยเราจะลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องลงทุกวันก็ได้นะ เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วมันก็จะไปสุดที่ชั้นที่เราไหวอยู่ดี พอเราไปต่อไม่ไหวเนี่ยเราก็ต้องกลับมาทำของนะครับ เราค่อยไปต่อทีหลังอยู่ดีนะครับ เวลา reset ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ อย่างตัวผมตัวนี้ก็เหลืออีก 3 วัน 2 ชั่วโมงนะ มันก็จะ reset ชั้นนะครับ เดี๋ยวลองลงให้ดูคร่าวๆนะว่ามันเป็นยังไงนะ ลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกับเกมอื่นนะครับ ก็คือเคลียร์มอนแต่ละชั้นให้หมดนะครับ ในเกมนี้แต่ละชั้นมอนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ รวมถึงเราสามารถกด auto ได้ด้วยนะ อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ลักษณะก็คือเราก็ไต่หอขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราพลาดชั้นไหนหรือว่าเราไม่ผ่านชั้นไหนเนี่ย ถ้าเราเข้ามาอีกทีเราก็ต้องเริ่มชั้นนั้นใหม่อีกครั้งนะครับหอคอยร้อยชั้นในเกมนี้จะเข้าวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับ ไม่ได้กำหนดจำนวนครั้งไว้ยังไงก็ลองเข้ามาเล่นดูนะ หรือว่าเพื่อนๆถ้าไม่มีเวลาก็สามารถกดออกเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับ มันก็จะสรุปรางวัลให้เราแบบนี้นะครับ เรามาดูที่ดันต่อไปนะครับ ดันต่อไปก็คือดันอุปกรณ์ของสวมใส่นะครับ เราลองมาดูรายละเอียดไอเทม dungeon นะครับ ในดันนี้มันก็จะ drop ของสวมใส่นะครับทุกอาชีพนะ โดยที่มันจะมีโอกาส drop ของที่ยังไม่ได้ส่องดาวรวมถึงของที่มีสล็อตเยอะๆด้วยนะครับ เวลาจำกัดในดันนี้ก็คือ 1 ชั่วโมงต่อวันนะ เราสามารถใช้ไอเทมต่อเวลาได้มากที่สุด 46 ครั้งต่อ 1 วันนะ ไอเทมต่อเวลามันจะต่อเวลา 30 นาที ซึ่งเราจะได้ต่อเวลาฟรี 2 ครั้งต่อวันนั่นเองนะครับ ไอเทม dungeon เนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่เลเวล 40 นะครับ 60 80 90 ไปเรื่อยๆนะซึ่งของที่ drop ในดันนี้มันก็มีทั้งของสวมใส่แล้วก็ material นะครับ material ก็จะเป็นของ craft ต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ drop ในดันนี้นะครับ มันก็ drop ตั้งแต่สีเขียวนะครับ ระดับ B ไปจนถึงสีฟ้าระดับ A เลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นดัน 40 ให้ดูคร่าวๆนะ เนื่องจากมอนในดันนี้ค่อนข้างโหดนะครับ เวลาเข้ามาให้เราไปหามอนตัวที่อ่อนที่สุดก่อนนะ ในดันนี้ก็คือเจ้าค้างคาวนะครับ ให้เราเดินลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยฟาร์ม auto ได้เลยนะครับ จะมาเป็นตี้หรือจะมาเดี่ยวก็ได้นะครับ เราก็สามารถปล่อยหาของได้เลย ซึ่งอย่างที่บอกนะครับไอเทมของสวมใส่ในดันนี้เนี่ยมันจะ drop ทุกอาชีพเลยนะ ซึ่งของที่เราโฟกัสหาก็เป็นของที่ตรงสายอาชีพเรานะครับ รวมถึงมีสล็อตเยอะ มีระดับที่สูง มีเลเวลที่สูง แล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่ได้ประเมินนะ เรามาดู dungeon ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามพามาดู Resource Dungeon ก่อนนะ Resource Dungeon เป็น dungeon ที่เรามีเวลา 1 ชั่วโมงในดันเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมีดันหลายแบบนะ จะมีดันเก็บเกี่ยว ดันขุดแร่นะครับ ของที่ได้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดดูที่ตรง reward ได้เลย มันก็จะเป็นจำพวกของ craft ต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเช็คได้นะว่ามันจะเอาไป craft อะไรได้ เพื่อนๆขาดอะไรก็มาหาอันนั้นนะ dungeon เก็บเกี่ยวเนี่ยครับมันใช้เวลาร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลา 1 ชั่วโมงให้เราเลือกเอานะว่าเราจะเก็บเกี่ยวอะไร หรือว่าเราจะขุดแร่อะไร เราสามารถต่อเวลาได้ 2 ครั้งต่อวันนะ ครั้งหนึ่งมันจะต่อไปครึ่งชั่วโมง ลักษณะของ dungeon นี้เราสามารถเก็บเกี่ยว auto ได้นะ โดยที่กดที่รูปมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดเลือกได้นะว่าเราจะให้เก็บอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเราจะเก็บทั้งหมดก็ได้นะ แล้วเรากด confirm ได้เลย การเก็บทุกครั้งมีโอกาส fail นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บพืชหรือว่าการขุดแร่ ซึ่งการเก็บเกี่ยวพืชและการขุดแร่แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลเวลการเก็บเกี่ยวให้เราด้วยนะ ยิ่งเรามีเลเวลการเก็บเกี่ยวสูงขึ้นเนี่ยโอกาส fail ก็ลดน้อยลงรวมถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวก็จะใช้เวลาน้อยลงด้วย ซึ่งเราสามารถเช็คเลเวลต่างๆ ได้ในหน้า job เลยนะ มันก็จะมีโชว์หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวขุดแร่ตกปลาหรือว่าการ craft Dungeon ต่อไปคือ dungeon Daily Boss dungeon Daily Boss ของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเนี่ยเริ่มต้นที่เลเวล50 นะครับ ดันนี้เป็นดันแบบปาร์ตี้นะ เข้าได้มากสุด 4 คนนะครับจำนวนครั้งที่เข้าได้คือ 3 ครั้งต่อวัน ของรางวัลที่ได้สามารถเช็คได้ที่ช่อง reward นี้เลยนะ มันก็จะมีพวก Option Stone Soul Stone หรือว่าน้ำยา Potion EXP ต่างๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาแล้วมันจะ drop อะไรบ้างนะ เพื่อนๆก็ลองเช็คกันดูอีกทีนะครับ ดันนี้เข้าไปก็จะเจอพวกลูกน้องแล้วก็เจอบอสนะครับ เราก็แค่เคลียร์ให้หมดนะ แต่มอนในนี้ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็มาเป็นปาร์ตี้น่าจะดีกว่านะ เพราะถ้าเราเข้ามาแล้วเราไม่ผ่านนะครับ เราจะเสียรอบในการเข้าฟรีๆไปเลยนะครับ ดันต่อไปก็คือ World Boss World Boss เนี่ยมันจะมีเวลากำหนดนะครับ อย่างในเซิร์ฟเวอร์อินโดเนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่าย2ถึงบ่าย2 10 นาทีสำหรับบอสเลเวล70 นะครับ แล้วก็บอสเลเวล100เนี่ยมันก็เป็นช่วงบ่าย2ครึ่งถึงบ่าย2:40 ของรางวัลที่ได้ก็สามารถเช็คในช่อง reward นี้ได้เลยนะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่รวมถึง Summon Stone Soul Stone แล้วก็ material ต่างๆนะ คนที่จะได้ของรางวัลใน World Boss เนี่ยต้องทำ damage อย่างน้อย 1%นะครับ ส่วนอันดับ 1 ถึงอันดับ 3 ก็จะได้รางวัลพิเศษเพิ่มเติมไปด้วยนั่นเอง ดันต่อไปก็เป็นเรื่องของ Arena นะครับ Arena ของเกม Luna เนี่ยเป็น Arena แบบ 1-1 นะครับ เข้าได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง แล้วก็เข้าได้ 2 เวลานะครับ ก็คือช่วงบ่าย1ถึงบ่าย3กับ6โมงเย็นถึง2ทุ่ม ของรางวัลเราสามารถดูได้ในช่อง reward เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นของรางวัลระดับ rank ของที่ได้ก็จะเป็นโทปาเป็นเงินในเกมนะครับ รวมไปถึงเหรียญต่างๆ ที่ใช้ซื้อของได้นะ เราสามารถดูเวลา reset แล้วก็เวลาเริ่มสตาร์ทได้ที่หน้านี้เหมือนกันนะครับ เหรียญดาวรางวัลที่เราได้จาก Arena เนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อของใน Arena Store ได้เลยนะ ของก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซีย เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเช็คกันดูอีกทีนะครับว่ามีอะไรให้แลกซื้อบ้าง อีกหนึ่ง dungeon นะครับก็คือ Battle Royale Battle Royale เนี่ยมันไม่ได้เปิดทุกวันนะครับให้เรามาเช็คเวลาที่มันจะเปิดได้ในหน้ากิจกรรมนี้เลยนะโหมดนี้วิธีการเล่นก็คือการอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับก็คือยิ่งเป็นคนสุดท้ายก็ยิ่งดีนั่นเองโหมดนี้จะเข้าได้ทั้งหมด30 คนนะครับใครอยู่เป็นคนสุดท้ายก็จะได้เป็น Final Winner นะไว้รอเซิร์ฟเวอร์ไทยมาเปิดแล้วถ้ามีโหมดนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูอีกทีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ 1 วันในเกม Luna Origin นะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นนะครับว่าวันหนึ่งเราจะต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะให้สรุปเป็นจำนวนชั่วโมงเลยเนี่ยผมคงสรุปให้ไม่ได้นะ เพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่มันเป็นการปล่อยบอทและการปล่อยบอทฟาร์มของเกมนี้มันก็บอทได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้จำกัดเรื่องไอเทมที่จะไม่ drop รวมถึงบางคอนเทนต์ที่ลงในคลิปนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องทำทุกวันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วนะครับว่าจะเล่นคอนเทนต์อะไรบ้างแล้วก็จะใช้เวลากับเกมนี้เท่าไหร่นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยรวมไปถึงมีคำแนะนำอะไร หรือว่าผมตกหล่นอะไรตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ